บ้านปากน้ำละแม หมู่ที่ 1 ตำบลละแม อำเภอละแม จังหวัดชุมพร อยู่ห่างจากอำเภอชุมพรประมาณ 100 กิโลเมตร และห่างจากอำเภอละแมประมาณ 1.5 กิโลเมตร มีลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มปากแม่น้ำที่อุดมด้วยสัตว์ทะเล ชาวบ้านปากน้ำละแมจึงมีอาชีพประมงพื้นบ้านเป็นหลัก ในแต่ละวันชาวประมงบ้านปากน้ำละแมจะจับสัตว์น้ำได้หลายชนิด นอกจากจะนำมาจำหน่ายในรูปอาหารทะเลสดแล้ว ยังนำมาเพิ่มมูลค่าโดยแปรรูปเป็นอาหารทะเลแห้งต่างๆ
ชื่อประเทืองทิพย์พุทธิแพทย์ ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ ที่อยู่บ้านเลขที่ 112 หมู่ 1 ค่ะตำบลละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์ของเราคือปลาหวานค่ะ จากปลาหลังเขียวกับปลาข้างเหลือง ซื้อมาจากแพ แต่บางครั้งก็ซื้อจากเรือข้างแถวแถวหน้าบ้านนี้ เรือปลาหมึกใกล้ๆบ้านนี้ถ้าว่านั่นก็โล15 บาท แต่ถ้าว่าไปซื้อที่แพก็28 บาทต่อ1 กิโล เมื่อก่อนเคยพ่อแม่เคยแม่เคยทำให้กิน ซึ่งก็ทีนี้มันไม่แถวนี้มันไม่ค่อยมีใครทำซึ่งก็เลยทำขาย มันหวาน รสหวานมันมากกว่าของคนอื่น คนอื่นจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ บรรจุกล่องละ2 ขีดค่ะ กล่องละ50 บาท อุปสรรค คือฝนตก ถึงแดดไม่แรงก็ตากไม่ค่อยได้ ปลาหายาก ยอดขายไม่มากอย่างที่คิด อยากให้มหาวิทยาลัย ช่วย เรื่องกล่อง เรื่องฉลาก เรื่องกับออนไลน์ ขั้นตอนคือต้องขอดเกล็ดตัดหัว ซึ่งก็แล่เอาก้างออก จากนั้นก็เอามาหมักก่อน ซึ่งก็เอาไปตาก เอาใส่กล่อง ซึ่งก็เอาใส่ท้ายรถวิ่งขายตามบ้าน กลุ่มที่เขาพาไป กินก็ส่วนมากก็จะไปกินกับข้าวต้มถึงกับข้าวร้อนๆค่ะ มันก็มีลูกปลาทูเล็กกันนะแต่ส่วนมากมันหาไม่ค่อยได้ลูกปลาทูเล็กกัน ถึงก็ราคามันจะแพงกว่าถึงเราจะขายราคานี้ขายไม่ได้ ตอนที่ขายตลาดใต้เคี่ยมมันมีคนมาทั่วสารทิศนั้น ถึงก็ยอดขายมันดีฝ่า เพราะว่าคนผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาก็อยากกินอะไรเป็นอยากลอง พอไม่มีตลาดใต้เคี่ยมก็ต้องวิ่งขายตามบ้าน ปลามีพอมีทำแต่ว่าต้องร้อยเดือนมืดเพราะเรือปั่นก็ไม่ได้ช่วงนี้ไม่มีปลาเรือปั่นมีแต่ของแพอย่างเดียวที่หลังสวน ต้องคอยเดือนมืดถึงจะไปเอามาได้ แถวบ้านแถวที่ทำปลาตอน อยู่แค่หน้าปากน้ำละแม หน้าใต้เคี่ยม ซึ่งก็อยู่แค่หน้าแค่แม่โจ้ ขายตอนนี้ก็มีแต่ปลาสดที่ขายดีปลาหวานนั่นมันเป็นอาชีพรองอาชีพเสริม เพราะว่า มันขายอยู่ในเวรแคบ ซึ่งปลาสดมันจะขายดีฝ่า ปลาหวานถ้าเขาไปสักกล่องหนึ่งบ้านละกล่องซึ่งก็ พอรุ่งขึ้นอีกวันก็เขาก็ไม่เอาแล้วแต่อีก 3-4 วันนั่นแหละกว่าจะหมด ถึงได้เอาแล้ว